เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ อยู่นี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆบรรยากาศดีท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกอยู่ครับบรรยากาศโปร่งโล่งครับพื้นที่กว้างมาก แล้วก็มีอาคารอเนกประสงค์ครับเอาไว้จอดรถเก็บของได้สบายๆพื้นที่เหลือๆครับหนึ่งไร่หนึ่งงานสิบสองตารางวาเลยนะครับแปลงนี้ เจ้าของขายเองราคาดีแน่นอนเปิดมาที่หนึ่งล้านห้าแสนบาทเท่านั้นเองบ้านพร้อมพื้นที่เหลือๆกว้างๆอย่างนี้นะครับ ด้านหลังเป็นวิวภูเขาด้วยสวยงาม วิวภูเขา วิวทุ่งครับไม่มีอะไรมาบดบังทัศนียภาพครับไม่มีบ้านให้แออัด แต่ก็มีเพื่อนบ้านครับอยู่แบบกระจายกระจายครับมุมอื่นไม่แออัดแน่นอน ไม่เปี่ยวด้วย เหมาะอยู่อาศัยพักผ่อนหย่อนใจครับเงียบสงบร่มรื่น ตัวเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดนะครับ โฉนดคุดแดงนสสี่จครับถูกต้องปลอดภัยหายห่วง ราคาหนึ่งล้านห้าแสนบาท แปลงนี้อยู่อำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางครับท่านใดสนใจมองหาที่หาบ้านโซนนี้อยู่ไปดูสถานที่จริงก่อนได้ ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปถ้าหาไม่เจอกดที่คำเพิ่มเติมได้เลย ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนฝากกดถูกใจให้ด้วยสวัสดีครับ